โรคฝีดาษลิง โรคที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในขณะนี้ โดยองค์การอนามัยโลก WHO ได้ประกาศให้โรคฝีดาษลิง เป็นภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขระหว่างประเทศ เรามาทำความรู้จักโรคฝีดาษลิงกันนะครับ โรคฝีดาษลิง เกิดจากเชื้อไวรัส monkeypox เป็นเชื้อกลุ่มเดียวกับฝีดาษหรือไข้ทรพิษ smallpox แต่มีความรุนแรงน้อยกว่า พบครั้งแรกในแถบตะวันตกของทวีปแอฟริกา โรคฝีดาษลิง เป็นโรคที่เกิดจากสัตว์สู่คน มักมีอาการไข้ ปวดศีรษะ ปวดเมื่อยตามตัว ต่อมน้ำเหลืองโต ออกผื่นที่หน้า แขน และขา โรคนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร โรคนี้สามารถติดต่อได้ผ่านทางการสัมผัสเลือด สารคัดหลั่ง หรือบาดแผลของสัตว์ที่ติดเชื้อ รวมถึงการกินเนื้อสัตว์ที่ติดเชื้อ และยังปรุงไม่สุก ส่วนการติดเชื้อจากคนสู่คนติดได้โดย สัมผัสสารคัดหลั่ง สัมผัสบาดแผล หรือใช้สิ่งของร่วมกับผู้ติดเชื้อ ส่วนการติดต่อผ่านทางละอองฝอยจากการหายใจ เกิดจากการสัมผัสใกล้ชิดเป็นเวลานาน เราจะมีวิธีการป้องกันตนเองได้อย่างไร ดูแลสุขภาพ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ดื่มน้ำและพักผ่อนให้เพียงพอ ล้างมือบ่อยๆ ไม่ใช้ของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น หลีกเลี่ยงการสัมผัสผู้ป่วย หรือผู้ที่มีความเสี่ยงในการติดโรค หลีกเลี่ยงการสัมผัสสัตว์ที่อาจเป็นพาหะนำโรค ไม่กินอาหารจากเนื้อสัตว์ดิบ หรือเนื้อสัตว์ที่ปรุงไม่สุก หากเดินทางไปในพื้นที่ที่มีการระบาด ติดตามสถานการณ์การระบาดอย่างใกล้ชิด สังเกตอาการตนเอง ถ้ามีอาการไข้ ต่อมน้ำเหลืองโต ผื่น ให้ไปพบแพทย์ รวมถึงให้ข้อมูลประวัติการสัมผัสโรค หรือการเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยง เพื่อเข้ารับการรักษาอย่างเหมาะสม ด้วยความห่วงใยจากกองสุขศึกษากรมสนับสนุนบริการสุขภาพ สวัสดีครับ